มาแล้ว
ต้องถามมาเที่ยว
ระวังลิงโอ้
อืม
ระวังลิง
ได้นอนเตียงสีสัน ติดนิ้วโบยางใช่ปะ
โอ้มีนี่ ที่แขวนเสื้อเปิดแอร์ยังคะ
เปิดแล้ว ไพรเวทอะอยู่นี่ไม่ต้องไปไหนแล้ว
โหโห สระไว้โห อันนี้ มาดูก่อน แรงไม่แรง โอ้แรงใช้ได้แรงได้
จริงๆพี่
อ๋อมีนี่แชมพูยาสระผมด้วยอะ แชมพูยาสระผม shower มีไม้แล้วก็มี shower cap โอ้มี อ่างอาบน้ำด้วยนะคุณท่านมีอ่างน้ำโอ้ มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะ shower โอเคโอ้ นี่ก็ โอ้ โอ้เป็นหมดหม้อต้มน้ำอ่ะ โอ้เฮียเขาเป็นใช้หม้อต้ม
อุ้ยของเต็มไปเลย
มันมีราคาป่ะหรือว่าฟรี
นี่
โอ้มีตู้เซฟด้วยทุนท่าน
ตอนแรกนึกว่าของที่นี่ใช้เสียบบัตรได้ ใช้ไม่ได้
มีโคมไฟ มีโคมไฟนะจ๊ะทุกคน แต่ไม่ได้มีปลั๊กเสียบไว้เสียบปลั๊กไหนเนี่ย เสียบตรงไหนวะเนี่ยหัวเตียงเหรอ
มีดีโอไปกินของเขาแล้วไปซื้อเมื่อคืนนี่แหละ
เขาแตะตาทับได้ป่ะ
โอ้ฝนตกแรงกว่าเดิม
นี่ไง EO 30
30เองเหรอ
เอ้ย
ไม่ใช่มั้ง
โออิชิ 30เบียร์60มีมินิบาร์โอ้ มี
เนี่ยมาม่ากุ้งต้มยำ
ฟรีกันนะไม่ฟรีใช่
ไม่ฟรี ไม่มีป้ายติดไว้ก็ไปซื้อเมื่อคืน
ไม่มีป้ายติดไว้ เสร็จ นี่กาแฟ
ทีวีไม่มีหรอ อ้าว
อ้าว
ไม่มีทีวี
อ้าว
What
อ้าวอ้าวน้องไม่มีทีวี ทีวีจอแบนเราไปไหนเนี่ย
อ้าว ในรูปไม่มีทีวีเหรอ
หรือว่านี่คิดว่าตัวนี้เป็นทีวี น้องคะ
private ค่ะพี่สันโดษ
อ๋อนี่คีย์การ์ดเราเป็นอย่างนี้นะครับคีย์การ์ด อันนี้คือประกาศ โอ้ยอันนี้คือป้ายระวังลิง อันนี้แอร์เป็นแบบ นี้นะครับมือหมุน
อ้าวไม่มีทีวี
private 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 ครับ private
ตอนแรกที่ดูตรงนี้นึกว่าตรงนี้เป็นทีวี
นี่แหละ เอาตู้เย็น
ชีวิตไม่มีทีวีจะอยู่ยังไงเนี่ย
น้ำดื่มน่าจะฟรีป่ะ
พี่เจนจะอยู่ยังไงชีวิตไม่มีทีวี ห้องอาบน้ำจะใหญ่ไปแล้วเนี่ย
ยักษ์ถ่ายรูปยังไงเนี่ย
ฮะ
ถ่ายรูปยังว่า มีอะไรบ้าง
ถ่ายแต่ไม่ละเอียด พี่ยักษ์ถ่ายละเอียดแล้ว
อ้าวไม่มีทีวี ปิดด้วยระวังลิง ตัวล็อกนี่ นี่ไงออกมาได้ นี่ข้างนอกแล้วนะครับผม นี่ข้างนอกของเรานะครับ อันนี้เป็นที่นอน น้ำดื่มนะครับผม น้ำแรงอยู่นะครับคุณท่าน น่าเปิดน้ำ โอ้โห น้ำแรงน้ำแรง โอ้ใช้เครื่องทำ